สปปลาวมีสัญญาณ CG ครอบคุมได้76เปิดบริการ 5G ใน59เมืองเหตุให้การนำใช้อินเทอร์เนต็ตเพิ่มขึ้น ในโอกาสวันดิจิตอลแห่งชาติผ่านสันติสุขสิมมาลาวงรัฐมนตรีกระทรวงเทคโนโลยีและการสื่อสารได้ให้ฮุ้งว่าการพันเป็นดิจิทัลอบแมนเพียงแต่ทางเลือกอีกต่อไปแต่แมนภารกิจอันจำเป็นและเีบด่วนที่จะยกระดับประสิทธิภาพการผลิตและการบริการของโซฟปลาวให้ก้าวขึ้นยังนักแน่นในยุคสมัยใหม่โดยในซุ้งปีผ่านมามีหลายผลงานที่พ้นเด่นเป็นต้น ได้ขยายตานางสายกาบยายแสงได้หลายกว่า36,000กิโลเมตร สัญญาณ 4G ครอบคุม7 6เของจำนวนบ้านทั่วประเทศเทคโนโลยี 5G เปิดให้บริการแล้วใน59เมืองสำคัญส่งผลให้อัตราการนำใช้อินเทอร์เน็ตในเล้าสูงขึ้นถึง63%ของประชากรได้สำเร็จการสร้างระบบจีเน็ตเสื่อมโยงทุกกระทรวงและแขวงเข้ากันพร้อมนำใช้ระบบห้องการทันสมัย e-office อย่างกว้างขวาง,วางนอกจากนี้ยังมีการสร้างตั้งอุทยานดิจิทัลเพื่อเป็น่อนบ่มเพาะธุรกิจสตาร์ทอัพ ดึงดูดการลงทุนและสร้างบุคลากรที่มีทักษะสูงมีการสร้างตั้งคณะหันเป็นดิจิตอลระดับชาติและหางแผนยุทธศาสตร์ปัญญาประดิษฐ์หรือ AI และปรับปรุงกฎหมายด้านความปลอดภัยไซเบอร์เพื่อเอื้ออำนวยให้การเหตุธุรกิจมีความปลอดภัยและทันสมัยทุกฐานคิดเห็นใดอมเมนต์ Comment มาลุ้มกันไดท้ายนี้ขอฝากทุกคน กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อบลาดข่าวสารดีๆจากพวกฮาว a r g เก็ตแ a กซิน